สวัสดีคร
สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกับช่อง
ั บ กระแตน้อย Channel ครับ
มื้อนี้เราสองคนในเมนู
ปิ้งปลาครับ ปิ้งปลาตำถั่วนะครับวันนี้เนาะ
เด็บผักกะแยงมากินกับยอดงามๆกับหมากมะระพร้อม เอามาค่ะแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ
มาครับอันนี้มากินปิ้งปลานำกันครับ
มื้อนี้ได้ปิ้งปลา ปลาปิ้งมาร้อนๆใหม่ๆร้อนๆแต่ก็เย็นเลยล่ะพี่น้อง อาจจะร้อนอยู่ไสคือบ่เห็นเป่า
อืม
เนื้อปลามันดี
กลางปักมือ
รู้สึกว่าแมงมีหลายแม่มื้อนี้
หลายกว่าคู่มือบ่
ยิบยับยิบยับยิบยับอยู่เอาบ่ผักกะแยง
เอาผักอีตู อันนี้อยู่ผักอีตู
มันดี
ผักนางตู
เอาเบิ่งกลางนำ <laughs> กลางคาคอแล้วยากเลยเนาะปิ้งปลาหยุบกับตำถั่วแซ่บโอ้
สุดยอดเลยแหละ
ว่าแต่มันดี ปลาเพิ่นเอามาตั้งแต่กาฬสินธุ์
กินก็ระวังแน่เนาะ <laughs> ก้าง ย้านก้าง
ตำบักถั่วหยุบกับผักกะแยง ผักกะแยงหยุบกับตำบักถั่ว เอ้า ตีนทอง <laughs> เอ้า บูมาแต่ป่าหญ้า เป็นเมนูที่แซ่บคัก แล้วปลามันมัน มันแซ่บ เป็นจั่งใด ฟังทางนั้น
สุดยอด ฟังทางนี้ ระวังก้างอยู่
มุมใส่กันโลด
มุมใส่กันกับก้าง
แต่ว่าปลาอันนี้ก้างมันก็บ่อันนี้เลย มันก้างบ่ใหญ่ ปิ้งแบบอบโพน
เดี๋ยวบ่ใส่ครีม เอาช้อนบักนาวเนี่ย
เนื้อขาวๆ ก้างทั้งท้อง ทั้งท้องปลา มุมเบิดอันนี้ ปลาไข่
นั่งผิดหม่องแล้วเขาว่า
เป็น
แดงกัดข่อย
จัก ห่างบ่กัดเลย
มา
<laughs> ว่าแต่ว่ามื้อนี้มันฮ้อนเอาพี่น้อง ทางนั้นใบกลาง
ใบกลาง
รู้สึกว่าลาบมันยังขาวๆบ่
จะขาวบ่ <laughs> แต่ซอง
มุมแล้วแหละทางนี่ ก้างน้อย
แม่นบ่
ลองเบิ่ง เชื่อนี่
ก็เลยใส่อยู่เด้
ผักกะแยงหยุบกับตำบักถั่วนี่ก็แซ่บ
โอ้ ตัวนี้บ่ไข่
แสดงว่ามื้อนี้กินปลาบ่ทันข้อยแล้ว อุ้ย ไข่พี่น้อง ไข่แบบเป็นร่อน กินเบิดหลายโตแท้
ข้อยย้านก้าง
เพิ่นเห็นได้ปลามาใหม่ๆ
โอ้ย คิดอยากเลยแหละ ข้อยปิ้งปลาตำบักถั่วโลด
เอามาปิ้งนี่ มันจวดๆเลย
ไข่ ไข่
อ่ะ ตัวบ่ไข่จ้ะ
แล้วไข่ ก็เห็นไข่นะ
หัวมันเอาไปก่อน หย่ำอยู่เด้พี่น้อง หัวมัน มันมัน เอาไว้หลังไมค์เนาะ
นี่บ่าวกำย้านก้างเด้อมื้อนี้
ทางนี้บีออกหยุมใหญ่โลด
ย้านก้างคา
มันเป็นอันปลาอันนี้ ปลาสร้อย ปลาสร้อยมันมันแซ่บ
เขาบ่ติดมือเลย
บ่ได้ บ่ได้ ทางนี้ใบปลาเก่งบ่ ดูไข่ ไข่ปลาอีกแล้ว โอ้ โอ้
บ่ย้านก้าง เอาหัวไปทีหลังเนาะ
เกลี้ยงบ่บาด <laughs> โอ้ ปิ้งปลานี่แซ่บอีหลีค่ะพี่น้อง ปลามันมัน เอ้า พุ่นน่ะ เฮ็ดอีหยังแหน่
เลอะ
กินบ่สุภาพจั่งใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อค่ะพี่น้อง
ปิ้งปลาตำถั่วมื้อนี้ครับ ใส่กับบรรยากาศยามเที่ยงเนาะครับเนาะ มันก็เป็นซิวเอาจักหน่อยอยู่ครับมื้อนี้
มื้อนี้กระแตน้อยก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม ถ้ามัก ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อค่ะ มื้อนี้กระแตน้อย
กับบ่าวกำขอลาไปก่อนนะครับเนาะ
สวัสดีค่ะ